สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ และ Pick a Card นะคะ EP นี้เราก็จะมาส่องความรู้สึกของเขากันว่าเขารู้สึกยังไงสามน้องปุกปุยทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ มาส่องความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิพลังงานของคนกองที่1นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่1ความรู้สึกของเขา ตอนนี้เขารู้สึกยังไงคะ เด็กถือดาบ เขารอคอยข้อความ เขารอคอยการพูดคุยกับคุณนะคะ การส่งข้อความหา การติดต่อสื่อสาร การพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลนะคะ เขาคิดเขารอคอยการส่งข้อความหาคุณนะคะ เด็กถือดาบ 3เหรียญ การกลับเข้ามาได้พบกับคุณได้พูดคุยค่ะ เหมือนเขาคิดถึงอนาคต คิดถึงเรื่องราวในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แพลน หรือว่าวางแผนนั่นเอง 5ถ้วยคือการเสียใจ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจ เศร้า หรือร้องไห้อะไรนะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่าต้องนิ่งไป ต้องจบไป ต้องพังไป หรือว่าทำให้คุณกับเขายังสร้างความสัมพันธ์กันไม่ได้นะคะ หรือยังไม่สามารถที่จะพบเจอกันได้ เด็กถือเหรียญ แล้วก็8ไม้เท้านะคะ ขออีก1ใบ ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสาร เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยอะค่ะ8ไม้เท้า คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นช่วงที่แบบเราไม่ได้โฟกัสกับเขานะคะ เราปล่อยวาง เรารู้สึกว่ามันมีความสุขในตัวตนของตัวเอง คุณอาจจะได้รับเมสเสจกับเขาอย่างงงๆก็ได้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาว่ามันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่มันอึดอัดนะคะ มันอึดอัด มันไม่ได้ดั่งใจ มันนอย มันรู้สึกเศร้า มันรู้สึก เบื่อ มันรู้สึกว่ามันค้างคา มันไม่ได้คุย อยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์ เพราะฉะนั้นเขารอโอกาสนะคะ เด็กถือเหรียญการรอคอยโอกาสที่จะได้ เมื่อไหร่นะจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามา เมื่อไหร่ที่จะได้มีโอกาสที่ได้ส่งข้อความหาคุณ พูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็มาคุยถึงเรื่องอนาคตกัน เขาคิดถึงคุณไปต่างๆ ในถึงอนาคต อยากที่จะตกลงเรื่องราวอนาคตระหว่างคุณกับเขาว่าเราจะเป็นกันได้หรือเปล่า เราจะไปยังไงกันได้บ้างนะคะ คิดวางแผนจะทำยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าจะมีโอกาสไหมที่จะได้เข้าหาคุณนั่นเอง เพราะว่าแปดไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกของความรู้สึกที่มันยังคิดถึง ที่มันยังเติบโตขึ้นทุกวัน ที่มันมีความหวังนะคะ ที่จะได้โอกาสเข้ามาพบเจอกับคุณ เข้ามาคุย เข้ามาเคลียร์ 3เหรียญเขาอาจจะเป็นคนคิดมากก็ได้นะคะ เป็นคนคิดเยอะคิดมาก แล้วเป็นคนที่มีการวางแผน เป็นคนที่นิ่ง แล้วก็มีแบบเหมือนกับว่าจะทำอะไรต้องแบบ ช้าหรือว่าวางอนาคตไว้นะคะ เพราะว่าขึ้น3เหรียญเนาะ และ แน่นอนเขารู้สึกว่าอยากคุยกับคุณมาก มันเป็นความอึดอัดอยู่ตรงนี้ อาจจะเข้ามาส่งข้อความหา นัดพบเจอ นัดพูดคุย นะคะ กันก็ได้เพื่อปรับความเข้าใจนะคะ พูดคุยระหว่างคุณกับเขานั่นเอง คนกองที่1นะ เดี๋ยวมาขอ Romance Angel สัก1ใบค่ะ First อยากเข้ามาจีบคุณอีกนั่นเองนะคะ อยากให้ความรู้สึกระหว่างเราสองคนนะคะ มันไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ I will wait for a sign from you นะคะ คืออย่างที่บอกค่ะ ใบแรกความรู้สึกเหมือนกับว่าเขารอการส่งข้อความหาคุณ รออะไรบาง รอให้คุณส่งข้อความหา หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง รอสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็รอโอกาสและจังหวะนั่นเองที่จะได้เข้ามาคุยกับคุณนะคะ อันนี้นะคะ คนกล่องที่1นะคะ เขารอสัญญาณนะคะ บางสิ่งบางอย่าง รอโอกาสด้วยแหละ ถ้าคุณไม่ได้ส่งสัญญาณให้เขา ไม่ได้แบบเหมือนกับ มีอะไรให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ คุณอยากคุยกับเขาอะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะรอโอกาสช่วงจังหวะดีๆ เพื่อที่จะได้เข้ามาคุยนะคะ พูดคุยเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่าง แล้วก็รอโอกาสนั่นเอง เป็นการเฝ้ารอโอกาสจริงๆค่ะ ที่จะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเขายังรู้สึกเสียใจ รู้สึกอยากเคลียร์นั่นเอง คนกองที่1ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าส่องความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอต สื่อสารถึงคนกองที่2ค่ะ เรามาดูซิว่า เขารู้สึกยังไง6เหรียญ หนึ่งถ้วย The Fool ค่ะ ห้าไม้เท้า คุณกับเขาขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน หนึ่งดาบ Devil เหมือนกับว่า เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขาอยากที่เขาคิดถึงคุณนะคะ หนึ่งถ้วยคือการคิดถึง คิดถึงมาก รู้สึกคิดถึง รู้สึกอึดอัด รู้สึกมันจดจ่อนะคะ การเสพติด การจดจ่อของการที่อยากจะคุยกับคุณ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันโฟลว์ มันมีความสุขนะคะ ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ไม่เคลียร์นะคะ วิ่งตามกันมากเกินไป ให้ใจกันมากเกินไป แล้วก็มีปัญหากัน มีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น การขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะขอโทษ หรือว่าขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ การเข้ามาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่งถ้วยความคิดถึงความรู้สึกที่มันไหลออกมา มันท่วมท้น มันมีความอึดอัด มีความคิดถึงตัดไม่ขาด มันมีความบ้า ความ crazy ของความอารมณ์ ความรู้สึกที่มันต้องการอ่ะ มันอยากเจอนะคะ มีทั้ง The Fool แล้วก็5ไม้เท้า แล้วก็1ดาบ การเข้ามาชัดเจน การเข้ามาเคลียร์ พูดคุย ให้มันกระจ่างและเข้าใจ การตกลงว่าจะยังไงกันดีนะ เพราะเขารู้สึกเสพติดกับความต้องการของการอยากที่จะคุยแล้วก็เคลียร์ให้ทำอะไรให้มันกระจ่างให้มันเปิดเผยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าความรู้สึกคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีประเด็นกัน อาจจะมีความห่างไกล มีอุปสรรคในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่าอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ เขายังคงรู้สึกตัดคุณไม่ขาด แล้วก็ยังคิดถึง คุณอยู่ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าถ้วยเนี่ยนะคะ ถืออยู่เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันน้ำมันไหลออกไปหมดแล้วนะคะ จะรดต้นไม้ก็รดไม่ได้สักที เพราะว่าไม่ตรงนะคะ จนทำให้ต้นไม้แห้งเหี่ยว ก็ความรู้สึกมันแห้งเหี่ยวเหลือเกิน ความรู้สึกที่คิดถึงก็คิดถึง ความรู้สึกมันไปต่อไม่ได้มันก็แห้งเหี่ยว ความรู้สึกมีความหวังมันก็ล้นออกไปเมื่อไหร่ที่จะมีโอกาสนั้นสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะได้เริ่มต้นกับคุณใหม่นะ คิดถึงนะ แล้วก็อยากได้โอกาสคุยกับคุณ อยากเข้ามาเป็นผู้ support ผู้ดูแล เป็นผู้ให้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรหรือว่าปฏิบัติอะไรให้คุณดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า อยู่ทางไกลนะคะ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนแดนไกล เป็นคน จิตใจดีชอบทำบุญหรือเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือมีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคความรักความเจ็บปวดมาหนักมากๆก็ได้คนคนนี้เนาะนะคะ และแน่นอนมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแหละ เขาก็อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง มันเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง คิดถึงคุณนะ แล้วก็อยากคุยอยากเคลียร์กับคุณด้วยนะคะ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันโฟลว์มันมีความสุข มันไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น นะคะ Let go of control issues ค่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา อนุญาตให้สถานการณ์นี้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะทุกคน เขาก็หวังว่าอยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าความรู้สึกมันเหนื่อย มันโฟกัสเกินไปก็ปล่อยนะคะ ปลดปล่อยมันไปค่ะ เดี๋ยวอะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่มันต้องได้คุย เดี๋ยวมันก็จะได้คุยในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู wording กันดีกว่า You were the best thing in my life นะคะ คุณคือคนที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะคะ คุณดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะ เป็นแบบ เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ แล้วก็เขาตัดคุณไม่ขาด นะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลย คนกองที่2 แล้วก็ตัดไม่ขาดด้วย จะทำยังไงที่จะได้มีโอกาสคุยปรับความเข้าใจหรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์ ไม่อยากให้มีอุปสรรคเกิดขึ้นเลยนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าส่องความรู้สึกของเขากันว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เราก็จะมาส่องเขาทุกวัน <laughs> ทุกวันทุกวันเลยนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อสารถึงคนกองที่3ค่ะ เขารู้สึกยังไง สี่ไม้เท้า โอ้อยากแต่งงานแล้วนะคะทุกคน ความรู้สึกอยากแต่งงานแล้วนะ อยากขยับสถานะความสัมพันธ์ อยากพบเจอกับคุณ อยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีความสุขนะคะ The Magician The High Priestess อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวทมนต์ใช้คาถานะคะ ดึงพลังงานของอนาคตเข้ามาให้เร็วๆเหลือเกินนะคะ อยากที่จะมี แบบอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอะให้ได้เลยอะค่ะ เหมือนกับว่า คุณมีแรงดึงดูดมีความปรารถนาในใจของเขามากๆเลย Infinity รู้สึกคิดถึงคุณ มากๆ มากๆตรงนี้ค่ะ 2ถ้วยออกมายืนยันแล้วว่าเขา รู้สึกว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขา 5ดาบ คือการพูดคุยนะคะ ระหว่างคุณกับเขานั่นเอง คุณอาจจะมี ปัญหากันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีความเห็นไม่ตรงกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่านะคะ แล้วคุณก็ดูลึกลับน่าค้นหามากๆ ดูเป็นคนมีเสน่ห์ ดูมีเวทมนต์ ดูไม่ต้องทำอะไรเขาก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าคุณดึงดูดความรู้สึก แล้วก็ความรู้สึกเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาแบบอยากจะใช้ความสามารถของตัวเอง หรือใช้แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ได้เพื่อที่จะได้เข้ามาปรับความเข้าใจ และก็ให้คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตกันนะคะสองถ้วยคือการพบเจอกันอีกครั้ง การปรับความเข้าใจ การเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ ขยับสถานะความสัมพันธ์ การตกลงกันว่าเราจะเดินหน้าความสัมพันธ์ การที่รู้สึกว่าคุณกับเขาอะ เขารู้สึกว่าสามารถที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ได้ มันมีอะไรลึกๆที่มันยังคงค้างคาอยู่ เป็นความรู้สึกคิดถึงอยู่ตรงนี้ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง เราจะมีโอกาสไหมที่จะได้เข้ามาหา และอยากที่จะพูดคุยกับคุณให้รอคอยการคุยกันเคลียร์กันอย่างกระจ่างให้เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของคนที่เขาอยากที่จะปรับ balance ความรู้สึกสิ่งต่างๆในชีวิตว่าชีวิตคู่มันจะต้องถ้ามันไปต่อนะคะ มันจะต้องแบบมีอะไรที่สมดุลกัน มีอะไรทำก่อนทำหลัง การเว้นระยะห่างเพื่อให้คนทั้งสองคนได้รู้สึกถึงข้อเสียของแต่ละฝ่ายอะไรแบบนี้นะคะ อยากปรับความเข้าใจ ปรับอะไรสิ่งต่างๆมากมายกับคุณเพื่อจะได้ขยับสถานะหรือว่าแต่งงานหรือว่าเป็นคู่ชีวิตกันนั่นเอง คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันทางไกลต่างชาติต่างภาษายังไงก็ตาม ก็มีความรู้สึกลึกๆอยู่ตรงนี้มากๆที่ดีๆที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษกับคนอื่นนะคะ คุณเป็นอะไรที่พิเศษกับคนอื่นมากๆ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันมีแรง ความรู้สึกภายในจิตใจ แรงดึงดูดแรงปรารถนาที่ยังคงรอคอยคุณและคอยส่องคอยมองมีความหวังอยู่ตรงนี้อะค่ะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสด้วยกันทั้งคู่ คุณกับเขาเป็นคนที่ลึกลับมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ มันเป็นพลังงานของคนสองคนที่สามารถสัมผัสถึงกันได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของ Two of Cups เลยนะคะ คู่แท้ที่มีความแตกต่าง แต่มีความเหมือนกันแล้วมีความที่ลงตัว คุณกับเขาอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ อาจจะเคยพูดเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวไว้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะ คุยและก็สานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขา และอยากแต่งงาน และอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปต่อได้ Calling in your soulmate คุณอธิษฐาน คนคนนี้คือคนที่คุณอธิษฐานไว้หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาคือคู่ชีวิตของคุณ และคุณคือคู่ชีวิตของเขานะคะ คนกองที่3แม่สวยงามจริงๆนะคะ ขึ้น Two of Cups ขึ้น4ไม้เท้า จะทำยังไงให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้ เขารู้สึกเขารักคุณ และเขาเห็นคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ อยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ I busy myself in work to forget you นะคะ ก็เขาก็ ไม่ใช่ busy ค่ะ bully นะคะ ทุกคนขออภัยด้วย I bully myself in work to forget you นะคะ เขาก็จมปักฝังตัวเองอยู่กับงานเพื่อที่จะทำตัวให้ยุ่งอะค่ะนะคะ ทำตัวให้ยุ่งไว้อยู่กับงานเพื่อที่จะลืม เพื่อที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันปลดปล่อยไปในแต่ละวัน เหมือนกับว่าถ้ายิ่งโฟกัสเรื่องคุณ มันจะทำให้รู้สึกว่าบ้า รู้สึกทรมานหัวใจนะคะ รู้สึกคิดมาก รู้สึกแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น สองเหรียญนี่คือพลังงานเหมือนกับคนคนหนึ่งที่กำลังจะพยายาม control ความรู้สึก หน้าที่การงานหรือว่าชีวิตประจำวันให้มันไปต่อได้ เพราะว่าความรู้สึกของสองถ้วยมันเป็นความรัก ความรู้สึกที่มันลึกๆอยู่ตรงนี้ที่มันแบบถ้าคุณมีคือคุณมีพลังงานต่อความรู้สึกของเขามากนะคะ และจะทำยังไงอะที่มันจะต้องแบบ control ความรู้สึกของตัวเองกับคนที่แบบชอบมากๆรักมากอยากแต่งงานอยากสร้างความสัมพันธ์ มีความรักลึกซึ้งด้วย แต่ก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ คือต้อง balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะได้ปรับความเข้าใจหรือว่าอยากคุยกับคุณให้กระจ่างอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้นั่นเอง แล้วก็อยากได้มีโอกาสนั้นเช่นกันนะคะ คนกองที่ 3 นี่คือเขารู้สึกยังไงนะคะกับ การมาส่องความรู้สึกของเขาวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ